ด่วน เอฟ ซี ช็อก น้องเพลงพิมพ์ลดา บ่ขอไปต่อ กับวงแพรวพราวแสงทอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ล่าสุดความเคลื่อนไหวทั้งฝากฟัง วงหมอลำแพรวพราวแสงทองนะครับ นั่นก็คือการโพสต์เคลื่อนไหวของศิลปินดังอย่างน้องเพลงพิมพ์ลดานะครับ ผู้ที่ขับ ขานบทเพลงห้อยใจบั้งไฟแสนนะครับภายใต้การ ประพันธ์และก็การเขียนเพลงจากอาจารย์ปิ๊กภูวรินทร์นะครับ และก็ที่สำคัญเป็นลิขสิทธิ์ของค่ายโตเกียวมิวสิกตามที่เฮาได้รับรู้รับทราบกันแหละครับ ล่าสุดครับ นะครับน้องเพลง พิมพ์ลดานะครับได้มีการโพสต์เคลื่อนไหวนะครับว่ามื้อนี้ยกขันหามากราบลาแม่แพรวพราวแสงทอง ลายเง่าเหตุผล นะครับต่างๆรวมถึงการบอกกล่าว พี่ๆ ที่อยู่ในองค์กรนะครับเพราะว่าจะเป็นทั้งผู้จัดการนิลุย แม่แพรวพราวเองรวมถึงทีมงานแดนเซอร์ทีมงานอาจารย์นักดนตรีต่างๆครับน้องเพลงพิมพ์ลดากันไล่เง่าแสดงนะครับความรู้สึก ขอบคุณนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สองปีมานี่ที่มาอยู่กับแม่แพรวพราวแสงทอง น้องเพลงพิมพ์ลดาก็ได้มีชื่อมีเสียงนะครับได้มีประสบการณ์อิหยังอย่างมากมายนะครับตามที่น้องไล่ยาวโพสต์ไว้นั่นแหละครับ นะครับ หลายคนตั้งคำถามครับทำไมนะครับน้องเพลงถึงบ่ได้ไปต่อ ทำไมน้องเพลงถึงอยากจะไปอยู่วงใหญ่ โน่นนี่นั่นอันนี้คือเหตุและผลนะครับ อยากที่หูครับ ปัญหา อันนี้จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า จากการที่นะครับทางองค์กรหรือทางวง แพรวพราวเองนะครับเพิ่นได้มีการตั้งข้อกำหนดตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมานะครับว่าศิลปิน คนใดนะครับที่ออกเพลง กับทางค่ายนะครับเพิ่นจะให้เซ็นสัญญาแบบยาวๆนะครับแต่ฝากฟังของน้องเพลงเองต้องการเซ็นสัญญาแบบปีต่อปี ในอิริยาบถที่มีวงหนึ่งวงสองนะครับอันนี้ก็เป็นการทำงานของทีมงานเพิ่นอันนี้ก็เป็นการบริหารงานและก็ วางกฎระเบียบนะครับของทาง ค่าย เอส พี เพิ่นเองและก็วงแพรวพราวแสงทองนะครับที่เพิ่นได้มีการตั้งข้อระเบียบกฎเกณฑ์ไว้ อันนี้มันจะเป็นสาเหตุหนึ่งบ่ที่น้องเพลงพิมพ์ลดา บ่สามารถที่จะ ร่วมเดินทางได้ในฤดูกาลใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอีกบ่กี่มื้อนี้สำหรับวงแพรวพราวแสงทองนะครับที่เพิ่นมีมือว่าจะเปิดวง กำหนดวันเป็นที่เรียบร้อยนะครับข่าวข่าวนี้สร้างความฮือฮาให้แก่วงการหมอลำนะครับและก็วงการบันเทิงทั้งภาคอีสานเฮาอย่างมากมายนะครับอนาคตข้างหน้าน้องเพลงพิมพ์ลดาจะไปซบวงไหน หรือน้องจะออกมารับงานเองนะครับ ตามงานอีเวนต์ต่างๆตามงานผู้จัดผู้จ้างรวมถึงงานเจ้าภาพเนี้ยต่างๆอันนี้ต้องมาล่อลุ้นกันนะครับว่าน้องเพลง นับจากนี้เป็นต้นไปจะเดินไปในทิศทางไหนนะครับการตัดสินใจครั้งนี้นะครับ เชื่อว่านะครับเพิ่นกะคิดรอบคอบคิดดีแล้วล่ะนะครับในสิ่งที่เพิ่นได้ตัดสินใจเขามากราบลาแม่แพรวพราวนะครับและก็ทีมงานของวงแพรวพราวแสงทองรวมถึงคนในองค์กรผู้รักผู้ใหญ่ต่างๆนะครับตามที่เราเห็นตามที่เราหูและตามที่ปรากฏเป็นข่าวเกี่ยวกล่าวอยู่ณตอนนี้ นะครับ เส้นทางที่เธอเลือกจะเป็นเส้นทางจังไดสิไปขึ้นวงไงหรือจะไปเป็นศิลปินเดี่ยวรับงานเองอันนี้เฮาก็ต้องมาลุ้นติดตามแล้วก็คอยนะครับฟังข่าวกันอีกในอนาคตนะครับ แต่ถึงกระนั้นก็ขอให้อวยพรนะครับให้น้องโชคดีในเส้นทางที่ตัวเองเลือกนะครับบ่ว่าจะเป็นเส้นทางใดก็ตามแต่นะครับเอาความสามารถ ของเจ้าของที่มีประสบการณ์อยู่แล้วมาใส่ในการเหตุการณ์เหตุงานหรือที่ไปสังกัดวงใด ไปขึ้นหมอลำคณะใดก็ให้น้องประสบความสำเร็จในอนาคตผมก็เลยนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้แหละครับคือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ